สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเช็คพร้อมเพย์นะครับ กรณีที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะครับ หลายๆคนคงจะจำไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยเคยผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรเนี่ยกับธนาคารไหนนะครับ วิธีการเช็คนะครับ วันนี้ผมจะมาเช็คผ่านแอปตัว K Plus นะครับของกสิกรไทยนะนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีแอปธนาคารนี้ก็สามารถกดเข้ามานะครับ แล้วก็ไปที่บริการอื่นนะครับ แล้วไปที่พร้อมเพย์นะครับ เสร็จแล้วกดลงทะเบียนแก้ไขนะครับ การลงทะเบียนพร้อมเพย์จะมีสองอย่างนะครับ ก็คือเบอร์มือถือกับ บัตรประชาชนนะครับ ตัวเบอร์มือถือเนี่ยนะครับ มันให้ผมกดลงทะเบียน มันหมายความว่าเบอร์มือถือผมยังไม่เคยลงทะเบียนกับธนาคารไหนนะครับ แม้กระทั่งกสิกรผมก็ไม่เคยลงทะเบียนนะครับ ถ้าเกิดเบอร์มือถือของเราเนี่ยมันไม่เคยลงทะเบียนจากกับธนาคารไหนนะครับ เราก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ถ้าเกิดคุณเคยผูกกับธนาคารไหนไว้แล้วนะครับ มันจะไม่ให้ลงทะเบียนนะครับ เหมือนกับเลขบัตรของผมครับ มาดูข้างล่างครับ บัตรประชาชนเห็นไหมครับ บัตรประชาชนของผมเนี่ยนะครับ มันลงทะเบียนไว้กับธนาคารกรุงเทพนะครับ ตอนแรกผมก็จำไม่ได้นะ ผมเข้ามาดูในนี้ผมถึงจะถึงจำได้ว่า อ๋อ ผมไปผูกกับ ตัวธนาคารกรุงเทพนะครับ เพราะธนาคารกรุงเทพเนี่ยผมไม่มีแอปนะครับ ผมไม่มีแอปบัญชีนะครับ มันเป็นบัญชีเงินฝากผมนะครับ อ่า ผมไม่มีแอปก็เลย อ่า จำไม่ได้ว่าตัวเองเคยผูกไว้ ก็วิธีการเข้ามาดูเข้ามาว่าจะจริงๆก็คือจำไม่ได้ว่าตัวเองเคยผูก ผมก็เลยกะว่าจะมาผูกกับตัว K-Bank นะครับ กับ K Plus นี้นะครับ ปรากฏว่า อ๋อ ผมผูกไปแล้วนะครับ กับธนาคารกรุงเทพนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคุณผูกกับธนาคารอื่นๆ มันก็จะขึ้นในรายการนี้นะครับ ว่าคุณผูกไปแล้วนะครับ หมายความว่าคุณจะไม่สามารถผูกกับแอปนี้หรือแอปไหนได้ ยกเว้นคุณจะไปยกเลิกก่อนนะครับ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกผ่านแอปธนาคารของกรุงเทพหรือแอปนั้นๆที่คุณผูกไว้ หรือโทรไปที่ธนาคารนะครับ อ่า ก็มันก็สามารถยกเลิกได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิด คุณเข้ามาแล้วมันขึ้นว่าหมายเลขสามารถลงทะเบียนนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นแบบนี้ครับ หมายเลขนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์ มันก็จะขึ้นเลขบัตรหมายเลข หมายเลขนี้ ก็คือเลขบัตรประชาชนเนี่ยครับ อ่า ยังไม่ได้ลงทะเบียน พร้อมเพย์ ก็คือตัวเลขบัตรประชาชนคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์ แล้วก็จะมีปุ่มกดที่เป็นลงทะเบียนให้คุณกดอย่างนี้ครับ กดปุ๊บอย่างนี้ อ่า สมมุติผมกดไปนะครับ มันก็จะขึ้นบอกเบอร์มือถือผมเห็นไหมครับ เพราะเขามี Data ของเราอยู่แล้วนะครับ เขามี Data ของเราอยู่แล้ว กดนะครับ กดยืนยันลงทะเบียนปกติครับ กดแค่ครั้งเดียวนะนะครับ กดยอมรับยืนยันนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างนี้คือลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ เลขบัตรก็เหมือนกันนะครับ ถ้ากรณีที่เลขบัตรคุณไม่เคยลงทะเบียนที่ไหนนะครับ คุณก็ทำเหมือนเนี่ยเบอร์มือถือ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เบอร์มือถือผมผมผูกกับธนาคารกสิกรไทยเรียบร้อยนะครับ แต่เลขบัตรประชาชนผมไม่สามารถแก้ได้นะครับ เนื่องจากมันผูกกับธนาคารกรุงเทพไปแล้ว ถ้าเกิดผมอยากจะเอามาผูกกับกสิกรไทยนะครับ ผมต้องไปยกเลิกกับธนาคาร กรุงเทพก่อน แล้วค่อยมาผูกกับ ธนาคารนี้นะครับอ่าข้อมูลมันจะเชื่อมโยงกันครับ เพราะเลขบัตรประชาชนหนึ่งเลขนะครับ ไม่สามารถผูกได้หลายธนาคารนะ เวลาคุณโอนเข้ามามันจะเข้าแค่ธนาคารที่ผูกไว้ธนาคารเดียวเท่านั้น นะครับสำหรับวันนี้ก็มาฝากไว้เท่านี้นะครับ หวังว่าคนที่อาจจะจำไม่ได้ว่าตัวเองผูกกับธนาคารไหนไว้ จะรู้วิธีการดูในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ